พามาดูน้ำอุ่นที่มีเทคโนโลยีลดระดับกระแสไฟฟ้าให้ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ถ้าเกิดไฟรั่ว หรือเรียกว่าระบบ shock proof สวัสดีครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงบุรีรัมย์ซัพพลาย วันนี้เราพามารีวิวเครื่องทำน้ำอุ่นHaier ขนาดกำลังทำความร้อน 4,500 วัตต์ โดยตัวหม้อต้มตัวนี้เขาจะเป็นตัวหม้อต้มแบบ turbo heating ทนต่ออุณหภูมิสูงและความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอด้วยหม้อต้ม 4 แกนพร้อมมีระบบตัดไฟแบบ ELCB Breaker แต่ความเจ๋งของตัวนี้คือระบบ shock proof หรือระบบเทคโนโลยีที่ช่วยลดระดับกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว โดยจะมีการลดกระแสไฟฟ้าทำให้กระแสไฟฟ้าที่รั่วนั้นไม่เกิดอันตรายต่อคน หรือคนที่อาบน้ำอยู่ โดยเขาเคลมว่ากระแสไฟฟ้าที่รั่วปกติถ้ารั่วจะอยู่ที่ 220 โวลต์ ถ้าไหลมาสู่คนก็อาจจะเกิดอันตรายได้ทำให้เสียชีวิตได้ แต่ของ Haier เขาจะปรับกระแสไฟฟ้าจาก 220 โวลต์เป็นระบบ 12 โวลต์ เฉพาะในกรณีที่เกิดไฟฟ้ารั่วเท่านั้น ซึ่งจะไม่เป็นอะไรต่อคน เรียกว่าก็ปลอดภัยกันเลยทีเดียว ใครเห็นและอยากได้ก็มาที่บุรีรัมย์ซัพพลายเลย คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงบุรีรัมย์ซัพพลาย